อย่าใช้กาวนี้สำหรับขนตาอีกต่อไป นี่คือขนตาปลอมที่ไม่ต้องใช้กาว ฐานของมันทำจากเจลลี่กาว มันสามารถยึดติดกับผิวของเราได้โดยอัตโนมัติ เมื่อใช้วางมันไว้ใต้ขนตาของเราเอง กดสองครั้งด้วยแหนบ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเหนียว มันจะไม่หลุดเลย กดเพื่อเสริมความมั่นคง การใช้งานง่ายมาก คุณสามารถปรับความโค้งได้ด้วยตัวเอง ผลของการติดขนตาปลอมนั้นสมจริงมาก เหมือนขนตาของคุณเอง ตอนกลางคืนใช้แหนบดึงออก จะไม่มีกาวหลงเหลืออยู่บนขนตา และสามารถใช้ซ้ำได้ ขนตาล่างก็ไม่ต้องใช้กาวเหมือนกัน ตราบเท่าที่ขนตาของคุณบางก็สามารถติดได้ การเปรียบเทียบชัดเจนจริงๆ มันก็ดัดงอนมากเมื่อดูจากด้านข้าง ดูเป็นธรรมชาติจากทุกมุม กันน้ำและน้ำมันไม่หลุดไม่ว่าคุณจะถูยังไง ธรรมชาติและโปร่งใสไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นขนตาปลอม ยังสามารถทำให้ดวงตาของคุณดูกว้างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สั่งซื้อตอนนี้ซื้อหนึ่งกล่องแถมอีกหนึ่งกล่อง ส่วนลด 2 ชั่วโมงสุดท้าย